สวัสดีมาดูผลของจีนนะครับ มาดูทั้งจีนจะเป็น2ตัวบนเหมือนกันนะครับรูดขึ้นลง24ตัวนะครับ จีนนี่ผมจะใช้เลขชุดที่6เป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่2ตัวท้ายก็พอนะเพราะ3ตัวมันถูกยากนะครับ มันมีเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกลางๆคลิปนะครับ ก็ผลจีนของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์จะเป็นเลข725ครับเป็นเลข25 2ตัวท้ายหลายท่านถามจีนครับ25ก็นี่ครับ มองเห็นนะครับจีนนะครับ นี่ครับ725นะครับ ครับจีนเช้าบ่ายครับ28/9/63 2ตัวบนนะครับเลขชุดที่6นะครับ เลข25นะครับรูดขึ้นลง24ตัวนะครับ01ถึง25ถึง49นะครับ คือเอา25บวก24กับ25ลบ24จะได้เลขตามนี้นะครับ แต่แทงจริงคือไม่ต้องครบตามนี้ก็ได้ครับถ้าจะตัดทิ้งบ้าง 2-3 ตัวอะไรก็ได้นะครับ ก็ ถูกแต่รอบเช้าครับเช้าปิดที่22ครับ เคลื่อนไป3ตัวนะครับ ส่วนท่านที่จะรูดเองก็ในรายกลุ่มก็เดือนละ300บาทครับแบ่งปันกันนำไปรูดครับ ส่วนถ้าเกิดมันมีรอบเช้ากับบ่ายก็แนะนำตามนี้นะครับ ส่วนไปถ้าไม่รูดนะครับจ่าย92นะครับถ้าเกิดถูกรอบเช้าคือหยุดนะครับถ้าเช้าไม่ถูกก็ทบมาที่บ่ายลักษณะนี้นะครับ เป็นทุนเพราะว่าถ้ามาถูกบ่ายก็ยังได้กำไรอยู่นะครับส่วนท่านที่รูดตรงนี้94 95ก็จะถูกได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็มาเดินครับแนะนำรูดหุ้น1ชุด เล่นตัวละบาท2บาทนะครับเริ่มต้นนะควรจะมีทุนสำรองประมาณนี้นะครับ เหตุผล เพราะความเป็นจริงมันถูกทุกวันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมย้ำว่ามันถูกยังไงมันก็ต้องมีหลุดครับ แต่ส่วนช่วงที่มันถูกถ้าไม่ถูกเช้าถูกบ่ายนี้ครับ ท่านก็ได้กำไรแล้วก็เก็บสะสมกำไรกันไว้ครับ พอได้กำไร เขาได้กำไรที่มันคุ้มส่วนที่หลุดแล้วนะก็คือได้กำไรตลอดไปครับแต่ใครจะได้มากน้อยผมตอบไม่ได้นะคืออนาคตนะครับ โอเคนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ